จะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ตอบโจทย์วัยรุ่นนะครับ ผมก็คิดหลายอย่างมากครับ ตอนสุดท้ายเนี่ย เออผมมาลงที่เสื้อยืดเพราะว่าเสื้อยืดมันมีความเป็นความเป็นอมตะในตัวครับสามสิบปีที่แล้วห้าสิบปีที่แล้วตั้งแต่ sixty นะครับ
ครับ
ครับ ก็ยังเป็นเสื้อยืดครับ ถึงแม้ว่าแฟชั่นจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แต่เสื้อยืดไม่เปลี่ยนครับ เปลี่ยนแค่ลาย แล้วอนาคตผมก็คิดว่าอีกสิบปีสามสิบปี
ที่เราทำเหมือนเป็นอีเวนต์เพื่อสังคมอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แล้วก็แบรนด์เนี้ยก็ถูกพัฒนามาเป็นแบรนด์จนมาเป็นแบรนด์ของเสื้อยืด
ครับ
นะฮะเสื้อยืดเนี่ยจะเป็นเสื้อยืดที่มันเหมือนกับเราทำเสื้อยืดขายปกติเนี่ยใช่ไหมฮะแต่เพียงเราใส่ใส่แบรนด์เราเข้าไปนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันไม่น่าจะใส่แต่แบรนด์อย่างเดียวนะผมดูแล้วเหมือนว่าคนถ้าคนนิยมขนาดนี้เนี่ยแสดงว่าเราใส่อะไรอย่างอื่นเข้าไปด้วยนะ
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นความรู้สึกอะครับ
ครับ
วัยรุ่นเล่นอยู่สามอย่างครับ ก็คือเรื่อง เรื่องเงินครับ เพราะว่าวัยรุ่นนี่จะพกตังค์น้อยครับ ก็จะเป็นตัวกำหนดราคาเสื้อเรา แล้วก็เรื่องที่สองนี่จะเป็นเรื่องเพศครับ คือจะเป็นวัยที่ มีเพศสัมพันธ์ได้แล้ว <laughs> ครับ เออ
คิดว่า
<laughs> คิดว่านะครับ ครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ย เป็นศักดิ์ศรีครับ วัยรุ่นก็จะมีศักดิ์ศรี เริ่มเริ่มรู้จักคำว่าศักดิ์ศรี